เคยกินไหมครับปลาตีน
เคยครับ
ไม่เคยครับ ทำไมไม่กินครับ
อะ
ทำไมไม่กินคนญี่ปุ่นจะ แบบกินแบบ
มันมีปลาอย่างอื่นเยอะอ่ะมันมีผมก็เลยไม่กินกัน
ทำไมต้องกินปลาตีนประมาณนั้น
เออทำไมก็ถึงว่าปลาอื่น มันอร่อย
ช็อกคนญี่ปุ่นช็อก
มีปลาอื่นเยอะ
ญี่ปุ่นก็มีปลาเยอะแต่ปลาตีนหายากมากแล้วก็เราเรียกว่าปลาแบบเรียกว่าปลาไฮโซมากครับ
อืมเอาเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
ปลาเต้น
คนเดียว คนแถวนี้ไม่เคยกินนะครับแต่สำหรับคนญี่ปุ่นนะ จับได้แค่จุดเดียวที่ตรงคิวชูโกะแถวทะเลอาริอาเกะนะครับ ตรงนั้นเท่านั้นนะที่อื่นไม่มีเลย แล้วผมครั้งที่แล้วผมกินกาแฟชิวๆนะท่านก็เฮ้ย ปลามุตสึโกโร่ เฮ้ยมุตสึโกโร่เราเรียกว่ามุตสึโกโร่นะแต่คนไทยเรียกว่าปลาติงฝรั่งก็เรียกว่า mudskipper นะครับ mudskipper ว้าว ใหญ่มาก ทีมสุโก้ยใจดีนะครับ ใส่เหยื่อให้แล้วครับอันนี้สไตล์ฟิวชั่นครับฟิวชั่น
หอยนี่คือจะเอาไปกินบ้านนะ
ขอขอขอโทษนะครับคุณแม่
แม่อดกินแล้ว
ปลาตีนจะกินข่อยนะ
ใครพูดนะ
เรากินเองมา เราชอบกินไง โอ้มาแล้ว โอ้ย โอ้ยทำยังไงจับปลาตีนได้อะ
เออ โอ้ยเต็มเลย โอ้ยตัวใหญ่มาก
ใช่เขาไม่กินเหยื่อพวกนี้ครับเท่าที่ผมอ่านนะครับ
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่เขาจะใช้ยิง
จุดแปดแล้วเหรอ
ยิง
อ๋อยิงเอา
ยิงจับ
มี
แต่เขาบอกว่าเนื้อเนื้ออร่อยอยู่
ใช่ครับคนญี่ปุ่นกินซาชิมิเลย
อ่า
เออ
ครับอันนี้สำหรับปลาหมึกใช่ไหมครับ
ปลาหมึกค่ะ
ผมว่าอันนี้ได้นะจ๊ะ
สมบูรณ์
น่าสนใจนะพี่
ได้ดีเลย
อืม
แล้วก็เผื่อไว้อันนี้แล้วกัน
อ่า
ใช่
ถ้าคอ
เพราะมันใช้เกี่ยวใช่ไหมพี่
เคี่ยวออก เพราะว่า
เขียวเขียว
อย่างพี่บอกว่ามันไม่กินเหยื่อเลยเพราะเขาเป็นเวจิเตเรียนนะ ที่จะไปตกปลาหมึกใช่ไหมครับ ปลาหมึก แล้วนี่มีปลาหมึกเยอะด้วย
แถวนี้ไม่มีเลยค่ะ
ส่วนใหญ่จะมันข้ามไปเกาะสีชังครับ
ไม่มี โอ้ไปเกาะสีชังอ๋อ
เกาะสีชังเกาะลอยเกาะขามอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อสวัสดีครับผม
อืม
ครับ
เคยไปใช่ใช่เคยไป
แล้วปลาใหญ่ก็เยอะเกาะสีชังอ่ะ
ปลาใหญ่ก็เยอะเหมือนกัน
เกาะสีชังโอเค
ลองไปตกดูค่ะ
next time สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่มาแล้วขอดูหน่อยครับ
เนี่ย สำหรับตกปลาหมึก
ตกปลาหมึก
ใช่อันนี้ได้แล้ว เพราะว่าปลาเนี่ยไม่กินเหยื่อไง เห็นไหมตัว เนี่ย โอเซนอยู่ ช่องโอเซนอยู่ เมื่อกี้ติดแล้ว อุ้ย
อะไรพี่
แมงดาทะเลครับ แต่น่าจะเขาตายอยู่
ตายอยู่
ครับใส่มันนั้นละครับ sorry sorry โอ้ย โอเค ไปเลย
ค่อยๆลากครับใช่
โอ้ยจุ๊บ ไปเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วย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  ผมได้นะวะเมื่อกี้
ได้มันอยู่ได้
แต่เขาเดินไป
ขยับเบาะขยับเบาะ
อุ้ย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  อุ้ยมา ดูน้องเขาผู้ใหญ่ทำอะไรอยู่
เออส่งกล้องใหญ่เลย
เนี่ยดูไป
ขอดูหน่อยพี่ขอดูหน่อยโอ้ยดีใจ
เฮ้ยดีใจ มือจือโกโลได้แล้วนะอ๋ออย่าอย่า
แต่ทำไมมันตกได้แถวนี้เหรอคะปลาพวกนี้
มันเดิน
มันมีตีนไง
ดูไหมดูไหมตัวใหญ่มากเลยนะ
เออ
โอ้ย ว้าว ว้าว เว้ย
แต่ยังไม่มีลูกใจไม่ตก
มันจะไม่หายเหรอคะ
ฮะ
โอ้
วาซาบิ
พี่ปิดไว้ก่อนปิดไว้ก่อนโอเคได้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 
โอเคเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวไป
ได้ได้ สุดยอด
เมืองไทยปลาตีนเยอะมากครับมันเยอะมาก เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ เฮ้ยถ้าคนญี่ปุ่นตกใจนะได้ปลาตีนขนาดนี้เลยกินอะไรรู้ไหมครับ
ทำอะไรครับ
ซาชิมิ
โอ้
จริง
จริงเหรอพี่
จริง
จริงเหรอ
ครับใช่ครับ น้องกินปลาตีนไหมปกติคนเดียวนี้ ไม่กินใช่ไหมปกติไม่กินใช่ไหม อย่างนี้เลยแต่สำหรับคนญี่ปุ่นอ่ะ มันปลาที่หายาก หาได้แค่จุดเดียวอ่ะ ที่อาริยาเกะทะเลอาริยาเกะตรงนั้นอ่ะปลาที่แบบไฮโซมากเลยนะ
เมืองไทยเลยพี่
มันแต่เหมือนมันทุกคนไม่สนใจเลยอ่ะ
ทั่วไป
ตัวไปเลยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ มันชื่อไม่ดีด้วยแหละ
ปลาตีนอ๋อจะจะปลาเท้า
ปลาเท้าอันใช่ไหม
ปลาเท้า
เออต้องไปเป็นปลาเท้าแล้วครับ ผมส่วนตัวมาเที่ยวที่นี่กินกาแฟกับครอบครัวนะครับ แล้วก็เวลาไปห้องน้ำห้องน้ำอยู่นี่ โอ้ ปลาเต็มปลาอะไรรู้ไหมครับคนญี่ปุ่นเรียกว่ามุตสึโกโร่ ถ้าได้มามุตสึโกโร่สำหรับคนญี่ปุ่นแล้วว่าปลาที่หายากมากเลย สำหรับคนนะมันมากุโร่ว่ายน้ำอยู่ตัวเนี้ย แต่ไม่จับ ผมตื่นเต้นอุ้ย มุตสึโกโร่ภาษาไทยปลาปลาทิ้ง
ปลาตีน
ปลาตีน เต็มเลยก็เลยวันนี้ขออนุญาตพิเศษกับขอบคุณที่ชื่อร้าน ออนสะพานคาเฟ่
ส่วนนี้ไม่มีคนนั่งเพราะว่าเขาปรับปรุงใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้เขาก็ปรับปรุงอยู่ครับแล้วก็วันนี้ขออนุญาตพิเศษนะ เออเขาก็บอกว่า ของแรกที่ เพิ่งเห็น ของแบบนี้
คาเฟ่ออนสะพานนะคะ
คาเฟ่ออนสะพานนะครับโทรสั่งขอบคุณครับโทรสั่งขอบคุณครับ
ขายอะ พี่กว่าจะได้นี่ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ
Yes ใช้เวลาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วแหละผมมาร้านกาแฟนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นบินไปสักสองรอบอันนี้รอบที่สาม นะครับอะไรすごいรู้ไหมครับすごいที่สุดก็คือนี่แหละทีมนี้แหละ ติดต่อร้านกาแฟขออนุญาตถ่ายตามเกี่ยวกับตบปาตีนได้ไหมคะ อันนี้แหละครับสุดยอดที่สุด すごいไทยแลนด์ ตกปลาทีเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขอบอกหน่อยนะ ช่วยมานี้เพื่อทางกาแฟนะครับ <laughs> อันนี้แบบเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นเนาะอยู่ที่เมืองไทยตอนนี้ประมาณนั้นเนาะ โอเคครับอันแรกเลยนะสติกเกอร์ต้อง ติดใหม่ละ ตัวสั้น นะอันนี้มันตากแดดเดี๋ยววันนี้นะ เราได้ ตบปลาติงเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าบอกว่าฮิโร่ไม่เคยได้เลยใครบอกครับ
ทุกคนเลยพี่
<laughs> ทุกคนเหรอ <laughs> ได้แล้วนะมุซึโกโร่ครับเดี๋ยวให้ดู โอ้ยตัวใหญ่มากเหมือนกันเนาะ
โอ้โหกี่เซนนะพี่ประมาณ
ยี่สิบน่าจะยี่สิบ ห้า อันนี้ยี่สิบห้าผมนักตกปลาดูดูก็รู้ครับประมาณยี่สิบห้าประมาณเนี้ย
สุดยอด
เออ แล้วก็วิธีการกินที่แบบคนญี่ปุ่นอ่ะ อยากกินหายากก็คือ ปลาติงที่บุตสึโกโร่ที่นะสดๆอ่ะ หายากมากเลยเพราะว่ามีแค่แค่คิวชูซากะจังหวัดซากะที่นี่ที่นี่ที่เดียวเองนะครับ ก็เลยคนญี่ปุ่นชอบอยากกินซาชิมิอยู่แล้ว ปลาสดแบบนี้นะต้องซาชิมิแต่พอดีผมอยู่ที่ตรงนี้ตบ้านแสง บ้านแสงครับ ผมมีรู้จักกันเคยไปเนาะเรามาถ่ายรายการนี่แหละร้านประจำเขาฝีมือดีมาก
ร้านประจ
ให้เขาขออนุญาตทำซาชิมิลองดูนะ เดี๋ยวนี้คนไทยก็กินซาชิมิกันใช่ไหม
ำโอ้โหพี่เต็ม
แล้วปลาติงเคยกินไหม
ไม่เคยครับ
ใช่ไหม โอ้ โหอันนี้มันเข้าใหญ่นะ เมืองไทยมีปลาทิงซาชิมิได้ถ้าสมมุตินะเป็นโอตบคนจังหวัดได้เลยผมคิดว่า <laughs> อันนี้ผมคิดนะ แต่ร้านนี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
จำได้ไหมครับ
จำได้
เอาละสวัสดีครับ
รายการญี่ปุ่นมาถ่ายทำ
สบายดีนะครับ
สบายดี
สบายดีนะครับทุกคน เราเคยมาถ่ายรายการที่นี่ไง
เขามาถ่ายตอนเช้าไม้ถึงอะ
<laughs> แล้วผมพอดี ได้ตบปลาจริง
ค่ะ โอเคค่ะ
พี่ถามปกติกินไหม
<laughs> ปกติกินไหมครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยทานนะคะ
ไม่ค่อยกิน
ไม่ทานกัน
เออ จริงเหรอ อ๋อสำหรับคนญี่ปุ่นตื่นเต้นมากเลยครับ
ค่ะก็ตื่นเต้น
<laughs> ต้องแบบซาชิมิแบบเรียภาพแบบนี้ได้นะครับ
เอาแบบเอาแบบนี้หรือแบบนี้
เอาแบบนี้สไลด์สามสไลด์เหนือแล้วก็
ได้ค่ะ
ได้ไหมครับ お願いします
ไม่
เนี่ยคนญี่ปุ่นกินอย่างนี้นะจริงๆอ่ะ ตื่นเต้นไหมครับไม่เคยทำเนาะ
ไม่เคยทำแบบนี้
ครั้งแรกครั้งแรกแต่ว่าปลานี้ไม่เคย
โอ้เหรอ โอ้ยต้องขอบคุณมากเลย แต่คนญี่ปุ่นตื่นเต้นที่สุดนะครับ <laughs> เพราะว่าปลาที่แบบไฮโซมากเลยนะร้านอาหารดีๆถึงจะกินได้ ซาชิมิแบบนี้นะใช่
นี่เรากินริมทะเลเลย
เราริมทะเลแบบโอ้โหสบายๆ ขอบคุณยันสูงครับ <laughs> เก่งอ่ะน้องชื่อชื่ออะไรนะครับ
คือนุ่นค่ะ
นะครับเชฟนุ่นนะฮะโอเคเก่งมากเลยลองกินไหมครับอยากไม่เอาครับไม่เป็นไรนะครับ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอเคขอบคุณมากครับแต่เราหาที่กินกันเนอะ
ฝั่งนู้นก็เยอะ
โอเคโอเคได้ครับ พิธีกรรายการ sugoi japan ครั้งแรกในชีวิต ที่กินซาชิมิ ปลาติง いただきます เราเห็นเนื้อเขานะเป็นแดงๆหน่อยแบบนี้อันนี้คือธรรมชาติของเนื้อของมุตสึโกโร่นี่แหละครับเดี๋ยวลองดูแล้วลองดู รสชาติมายังไง โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ よし ทิปทิป กริง กุ๊บไม่มีกริง วาซาบิใส่เยอะไป เดี๋ยวนะ เนื้ออร่อยมากเลยนะ เอ๊ะ คุณโต
เหมือนอะไร
มันไทยไทยอ่ะปลาปลากระป๋อง แต่รสชาติแบบมีกึกกึกหน่อยไม่ใช่เหนียวอ่ะก็ก็เขาเขาน่าจะมีกล้ามเนื้อเยอะไงมันเดินไง ปลาตีนอ่ะนะ คือคนไทยนะเรียกว่าภาษาอังกฤษนะ Giant Mud Skipper ซึ่งปลาตัวเนี้ย คนญี่ปุ่นเรียกว่ามุตสึโกโร่ อยู่ที่จังหวัดเดียวทะเลเดียวเลย ทะเลอาริอาเกะจุดเดียวในญี่ปุ่นเขาเลยคนญี่ปุ่นเรียกว่าอันนี้ปลาไฮโซเลยนะอันนี้เรื่องจริงอ่ะปลาไฮโซที่ ร้านอาหารดีๆถึงจะกินได้อะครับโอ้ยชิโちょっとอีกรอบหน่อยนะอีกรอบหน่อยวาซาบิ วาซาบิเล็กน้อยหน่อยนะ อืมมามาเนี้ยดีกว่า
วาซาบิของไทยเผ็ด
เออ いただきますอร่อย โอ้ยตกใจ 本当อร่อยมากเลย ใครไม่เชื่อครับ
เสียงแต่คนแรกกินไป
ดู ไม่เหม็นเลย
จริงเหรอคะ
อยู่ในดินใช่ไหมครับคุณคิดว่ามันดินเหม็นนะฮิโร่นะกินตรงนั้นนะอะไรเนี้ยใช่ไหม อร่อยมากเลยอ่ะคุณลองดูลองดูลองดูดู
ให้คนตากล้องก่อน
วาซาบิเล็กน้อยดิ บอกความจริงนะครับ
ให้คนตากล้อง
ให้คุณตาก่อนเหรอ วาซาบิเยอะไปหรือเปล่า
นี่
ใช่ไหมล่ะ
อร่อยปะ จริงเหรอ
<laughs>
ขอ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 บ้าง
ผมอยากได้อะไรรู้ไหมครับ สาเก เฮ้ย เกิดแล้วนะ โอตบใหม่ของประเทศไทยเกิดแล้วนะ
เนื้อเนื้อเด้งๆกรึบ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 
เนื้อเด้งอ่ะ คือคือเปล่า เดี๋ยวก็ไม่เหม็นเลย
อุ้ย
ใช่ไหม เมื่อ
อืมอร่อย
อร่อยนะ กินกับข้าวหรือว่าซูชิก็ได้ ซาชิมิกับ สาเกแบบหอมๆหน่อยอ่ะเออมันดีเข้ากันเลย นั่นก็แหละแล้วคนญี่ปุ่นว่ากันว่ากินปลานี้แล้วอ่ะมุตสึโกโรก็จะมีพลังอยู่ใช่ไหมครับ มันตายยากอ่ะไม่มีมีน้ำก็อยู่มีชีวิตได้นะอ่าพลังอันนี้มันเมื่อไรเรากินแล้วอ่ะเขาว่ากันว่าเราได้ บำรุงได้พลังพิเศษเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เลยเราคนญี่ปุ่นกินกันนะอ่าแต่กินแบบซาชิมิหายากเลยซาชิมิหายากเลย กินแบบย่าง อ่าทอดบ้าน ต้มสึกุดานิบ้านเอ่อสึกุดานิคือกินกับต้มแบบหวานหวานหน่อยอ่ะอ่า น้ำดำดำหวานหวานนี่ก็กินกันอะไร แต่ซาชิมินั่นแหละว่ากมากเลยครับความฝันของผมได้แล้วข้ามปี อืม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  ตกลงนะครับ มือซึโกโร่หรือว่าปลาตีนของประเทศไทยอ่ะ work เลย แค่ ยังไม่รู้จักเลยแค่นั้นเองนะอืมผมว่าอันนี้มัน อร่อยครับอร่อย ไม่อยากรู้ว่าคนไทยทำไมไม่กินกันเลยอันนี้มันสงสัยมานานแล้วล่ะ สรุปว่ากินได้ครับ อืมแต่เวลากินเวลาจับก็มีมีที่ห้ามด้วยนะครับนะช่วยดูสถานที่ด้วยนะครับนะเวลาอันนี้เราขออนุญาต ขอบขอบคุณร้านกาแฟนะ Cafe on สะพานขอบคุณมากครับ ให้โอกาสแบบนี้ แต่อันนั้นไปกินกาแฟนะทุกคนนะ ครับ
ไม่รักมันดีนะ
<laughs> มันดีนะ
อืมใช่
มันดีนะ ใช่ปะ
อืมมันก็กรึบๆนะเออ
กรึบกรึบอ่ะ เออ
เฮ้ยมันโอเค
มันที่ญี่ปุ่นอ่ะกินสดๆแบบนี้ไม่ได้นะ
อืม
ยิ่งอยู่คนที่อยู่โตเกียวเมืองใหญ่อ่ะเพราะมันทะเลฝั่งนึงเลย
อืม อืม
แล้วมีชีวิตยังมีชีวิตอยู่หายากมากเลย ก็เลยกินแต่ย่าง คาบายากิอะไรเนี่ยสไตล์สไตล์แบบปลาไหลกินอ่ะกินปลาไหลกันอ่ะแต่อันนี้มันก็ดิบ
อืม
ชอบ อืม กรึบกรึบเลย อร่อย